เนี่ยครับ มันก็จะเจอคำว่าสำรองข้อมูลให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมา Restore iPad กันนะครับ หลายๆคนที่ยังไม่รู้วิธีผมจะบอกวิธีการ Restore นะครับ เริ่มต้นก็เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วให้เรานะครับเลื่อนหาคำว่าทั่วไปหรือ General นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ตรงทั่วไปและขวามือนะครับ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะเจอกับคำว่า Reset ให้เรากดตรงนี้นะครับ Reset อ่า ตรง Reset ตรงนี้จะมีข้อความเขียนว่าลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็สำรองข้อมูลจากนั้นลบข้อมูลนะครับ วิธีนะครับเพื่อความปลอดภัยให้เราไปสำรองข้อมูลก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดลบข้อมูล เพราะถ้าเราลบแล้วเราจะไม่มีโอกาสสำรองข้อมูลเดิมที่มีอยู่ในเครื่องเลยนะครับ ให้เราไปที่ Setting นะครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาเขียนคำว่าสำรองเนี่ยครับ มันก็จะเจอคำว่าสำรองข้อมูลให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เราสำรองข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็ไปที่ทั่วไป Setting เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Reset นะครับ ก็จะมาโผล่ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ ให้เรากดลบข้อมูลตรงนี้ได้ทันทีเลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการ Restore ที่เครื่อง iPad แล้วนะครับ และในเมนูนี้จะมีการ Reset การตั้งค่าของเครื่องทั้งหมดด้วยนะครับ วิธีการ Reset ที่เครื่อง iPad ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ หลังจากที่เรากด Reset หรือว่า Restore อะไรก็แล้ว แต่มันจะให้เราใส่รหัสผ่านทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ วิธีการ Restore จาก iPad ก็ง่ายๆแค่นี้เอง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเปิดคอมให้เสียเวลานะครับ คือสามารถที่จะกดที่เครื่อง iPad แล้ว Restore ฟึบเดียวหายหมดเลย แล้วก็ล้างเครื่องเป็นเครื่องใหม่นะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ